แต่ว่าสังเกตด้านในนะคะ เนี่ย แบบนี้ละค่ะ เราถึงสามารถลดต้นทุนในการให้น้ำให้ปุ๋ยได้ ก็เพราะแบบนี้นี่เองนะคะ สวัสดีค่ะเดมี่สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องปุ้มปุ้ยเกษตรตำบล Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมาอยู่ที่สวนกล้วยหอมทองนะคะ ของปุ้ยเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ มีการปูผ้าพลาสติกคลุมแปลงด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ กล้วยของปุ้ยเนาะก็อายุหนึ่งเดือนหกวันนะคะ เหมาะแก่การคลุมพลาสติกคลุมแปลงนะคะทำไมเราถึงไม่คลุมตั้งแต่เริ่มปลูกนะคะ ก็เพราะว่าตอนนั้นเนาะระบบรากของกล้วยของเรานั้นนะคะ ยังมีไม่เยอะเนาะถ้าเราคลุมผ้าก่อนนะคะ ระบบรากมันก็จะเดินได้ช้ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้รากมันเดินได้เต็มที่ก่อนแล้วก็ค่อยมาปูผ้าพลาสติกคลุมแปลงนะคะ ตอนนี้นะคะ ปูปูย่าย่านะคะ ทางฝั่ง บ้าน พ่อแม่สามีปุ้ยนะคะ ก็กำลังดำเนินการนะคะ ปูผ้าพลาสติกกันอยู่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนะคะในการทำในการปูผ้านะคะ จะทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ สายน้ำหยดนะคะของเราเนาะต้องให้รู ของสายน้ำหยดนะคะ โผล่ขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้เนาะแบบนี้นะคะ อ่าทำไมนะคะ เพราะว่าถ้าหัวน้ำหยดของเรานะคะลงลงไปอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ ทีนี้พอใช้ไปนานๆเนาะ อ่าพวกฝุ่นพวกดินมันก็จะเข้าไปอยู่ในท่อของเราเยอะนะคะ มันก็จะทำให้สายน้ำหยดของเราตันเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทุกๆเจ็ดวันนะคะ ต้องมีการเนาะไล่สายน้ำไล่น้ำนะคะ ออกด้วยการเปิดที่ปลายสายนะคะ ทุกเจ็ดวันเพื่อให้อ่าฝุ่นดินฝุ่นผงออกมานะคะ สายน้ำหยดเราก็จะไม่ตันนั่นเองค่ะ
ไปที่ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะสำหรับแปลงกล้วยของปุ้ยนะคะ จะมีระยะปลูกคือหนึ่งคูณสองคูณสามเมตรค่ะซึ่งหนึ่งเมตรคือระยะห่างระหว่างแถวคู่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนสองเมตรคือระยะห่างระหว่างต้นค่ะ
ค่ะ
และสามเมตรก็คือระยะห่างระหว่างแถวนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณพ่อที่กำลังปูพลาสติกคลุมแปลงระหว่างแถวคู่ของกล้วยหอมทองของปุ้ยนะคะ สอดเข้าไปใต้ท่อเมนของสายน้ำหยดนะคะ แล้วก็ดึงไปจนสุดนะคะของอีกฟากหนึ่งเนาะ โดยอีกฟากหนึ่งนะคะ เราจะปูผ้าถึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอาไปภาคไหม
แค่ให้สายน้ำหยดมันโผล่ออกมาได้นะคะ เพื่อตอนที่เราไล่น้ำเนาะ เพราะทุกๆเจ็ดวันนั้นนะคะ เราจะต้องไล่สายน้ำหยดออกดูว่าน้ำมันไหลได้ปกติหรือไม่ เพื่อป้องกันหัวน้ำหยดเราตันนั่นเองค่ะ ซึ่งในแปลงของปุ้ยนะคะ จะใช้พลาสติกคลุมแปลงสองขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือขนาดหนึ่ หนึ่งจุดห้า เมตร เพื่อปูตรงระหว่างกลางแถวคู่ และขนาดกว้าง สาม เมตร เพื่อปูระหว่างแถวค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ วันที่ปุ้ยมาดูพ่อพ่อแม่แม่ทำงานนะคะ เขาก็จะพากันปูระหว่างแถวคู่กันให้เสร็จหมดซะก่อนแล้วค่อยจะไปปูระหว่างแถวค่ะ เมื่อดึงพลาสติกคลุมแปลงไปจนได้ระยะที่พอดีกับแถวกล้วยของเราแล้วนะคะ ก็ตัดปลายพลาสติกเลย คลี่พลาสติกนะคะ ออกมาให้ตึงเนาะ ช่วยๆกันทำหลายคน ก็จะมีคนนึงนะคะที่มาเจาะตรงผ้าเพื่อให้สายน้ำหยดโผล่ขึ้นมาได้
โดยให้ตรงกับแนวสายน้ำหยดที่วางอยู่เดิมด้วย แล้วก็ต่อสายน้ำหยดเข้ากับหัวจ่ายที่อยู่บนท่อเมนนะคะ พร้อมทั้งหมุนเกลียวล็อกสายน้ำหยดไว้ให้เรียบร้อยด้วย
ซึ่งแต่ละแถวนะคะ ปุ้ยจะมีสายน้ำหยดอยู่หกสาย ออกมาจากท่อเมนตรงกลางนะคะ ก็คือสายตรงแถวกล้วยเลย สี่สายนะคะ แล้วก็สายตรงกลางนะคะ สองสาย เหตุผลที่มีสายตรงกลางด้วยนะคะ ก็เพื่อที่จะเร่งให้ระบบรากของเขายาวเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกประมาณ ห้า เดือนก็จะดึงสายตรงกลางออกนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นระบบน้ำพุ่งหรือว่าเรนโบว์เพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะจะมีพวกด้วงงวงกล้วยเริ่มเข้าแล้ว เราก็จะได้ปล่อยบิวเรียหรือว่าเมตาไรเซียมนะคะ ไปกับระบบน้ำพุ่งได้เลย เพื่อให้เขาช่วยกำจัดหนอนหรือว่าด้วงงวงกล้วยต่างๆนั่นเองค่ะ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำพุ่งจะช่วยลดอุณหภูมิในช่วงหน้าร้อนได้อีกด้วย เพราะตอนหน้าร้อนนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ กล้วยหอมทองของเราจะได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะ ผลผลิตที่ได้ก็จะลดลงแน่นอน ใบกล้วยหรือผลกล้วยก็ไหม้ด้วย เราจึงสามารถนำระบบน้ำพุ่งเนี่ยเข้ามาช่วยในตอนหน้าร้อนนั่นเองค่ะ
เมื่อต่อสายน้ำหยดเข้าหัวจ่ายครบทุกสายแล้วนะคะ เราก็จะไปขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดพลาสติกนะคะ เราจะตัดตรงตำแหน่งที่ตรงกับต้นกล้วยพอดีนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ต้นกล้วยของเรานั้นโผล่พ้นผ้าพลาสติกขึ้นมาได้ พร้อมทั้งตักดินหรือว่าใช้ดินก้อนใหญ่ๆทับพลาสติกไว้นะคะ ไม่ให้พลาสติกของเราปลิวนั่นเองค่ะ เพราะเดี๋ยวลมพัดมานะ เดี๋ยวพลาสติกเราจะปลิวไปหมดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าตอนที่เราเริ่มปล่อยระบบน้ำหยดไปแล้วนะคะ น้ำนะคะก็จะช่วยทำให้ผ้าแนบกับดินมากขึ้นค่ะ
ก็ทำแบบนี้ไปจนครบทุกต้นกล้วยในแถวคู่นั้นๆนะคะ ก็เป็นอันว่าจบงานในแถวคู่นั้นค่ะ
เดี๋ยวต่อมานะคะ เรามาดูการปูพลาสติกระหว่างแถวนะคะ ซึ่งใช้พลาสติกขนาดกว้าง สาม เมตรกันค่ะ
เริ่มต้นนะคะ ให้ลากพลาสติกออกจากม้วนพลาสติกมาเหมือนเดิมนะคะ พร้อมทั้งสอดลงไปนะคะ ใต้ท่อเมนของน้ำหยดของเรา จากนั้นก็ลากไปให้สุดแถวนั้นเหมือนเดิมค่ะ โดยให้ระดับพลาสติกของแถวนะคะ ใกล้เคียงกับพลาสติกของแถวคู่ด้วย พร้อมตัดปลายพลาสติกออกให้เรียบร้อยค่ะ แนะนำให้ใช้กรรไกรตัดนะคะ จะดีกว่าการใช้คัตเตอร์ เพราะว่าเดี๋ยวไปเกี่ยวโดนสายน้ำหยดนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งตอนลากพลาสติกออกมาให้ง่าย ก็คือนำม้วนพลาสติกนะคะ ใส่แกนเหล็กก็ได้ หรือแกนไม้ก็ได้เนาะ แล้วทำขาตั้งอะค่ะ มันจะทำให้เราดึงพลาสติกออกมาจากม้วนได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นค่ะ เสร็จนะคะ ก็คลี่พลาสติกคลุมแปลงออกมาให้ตึงนะคะ ระมัดระวังอย่าให้พลาสติกขนาดกว้างสามเมตรระหว่างแถวนี้ขาดนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไปยาวนานเลยนะคะ ขั้นต่ำห้าปีค่ะ เพราะว่าแปลงกล้วยหอมทองของปุ้ยนะคะ เน้นการทำแบบยั่งยืนนะคะ ก็คือการเลี้ยงหน่อไว้นะคะ ให้ได้ยาวที่สุดเพื่อลดต้นทุนในปีที่สองเป็นต้นไปค่ะ ส่วนพลาสติกขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ที่ปูระหว่างแถวคู่นะคะ ประมาณ ห้า เดือนเราก็จะเอาออกเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มระบบน้ำพุ่งเข้าไปตอนนั้นนะคะ และเมื่อคลี่พลาสติกให้ตึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสอดพลาสติกคลุมแปลงขนาดกว้าง สาม เมตร เข้าไปในพลาสติกคลุมแปลงขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองค่ะ ทำแบบนี้ทุกจุดนะคะ จนกว่าจะเสร็จแถวนั้นค่ะ แปลงของปุ้ยนะคะ เนื้อที่ปลูกกล้วยหอมทองประมาณ แปด ไร่นั้น ต้องจ้างคนมาทำงาน แปด คนนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง ทีม ทีมที่หนึ่งนะคะ เขาจะทำการเกลี่ยปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะ แล้วก็ปรับดินให้เรียบพร้อมสำหรับการปูพลาสติกคลุมแปลงค่ะ สำหรับขี้ไก่นะคะ ในดินของปุ้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พอสมควรนะคะ ก็เลยใช้ขี้ไก่หนึ่งกระสอบต่อต้นกล้วยสองต้นค่ะ ซึ่งปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ้ยจะเทไว้ตั้งแต่ก่อนวันปลูกแล้วนะคะ แต่ที่มาเกลี่ยวันนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้ต้นกล้วยเขาไม่เค็มมากจนเกินไปนะคะ เนื่องจากปุ๋ยขี้ไก่จะมีความเค็มค่อนข้างมาก ถ้าเกลี่ยไปตั้งแต่วันปลูกกล้วยวันแรกก็กลัวต้นกล้วยจะตายนั่นเองค่ะ เมื่อปรับดินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ สูตร สิบห้า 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 ค่ะ ซึ่งแนะนำโดยท่านประธานวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองสาน้ำโขงของเรานั่นเอง คือคุณจักรินทร์โพพรมค่ะ ซึ่งพี่เขานะคะจะมีความเก่งในเรื่องของการดูสภาพดินมากๆเลยว่าแปลงของใครนะคะ ควรที่จะใส่ปุ๋ยสูตรไหน ซึ่งเมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการปูผ้าพลาสติกคลุมแปลงอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ส่วนเทคนิควิธีการใส่ปุ๋ยจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูปุ๋ยไปอธิบายกันต่อค่ะ
สำหรับวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ให้ทำดังนี้ค่ะ อ่าให้เกษตรกรนะคะดูจากปลายใบนะคะเนี่ยค่ะ วัดไปประมาณคืบหนึ่งแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ รอบแบบนี้นะคะ เพราะว่าบริเวณรากเขาจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งคืบนะคะ จากปลายใบ เสร็จทีนี้นะคะ แปลงกล้วยหอมทองของปุ้ยนั้นนะคะ จะต้องมีการใส่ปุ๋ยทุกหนึ่งเดือนนะคะ เนี่ย เมื่อเขาอายุครบหนึ่งเดือนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะคะ ซึ่งการใส่ปุ๋ยนั้นนะคะ ท่านประธานวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองสารน้ำโขงนะคะ ก็จะมาเป็นคนนะคะ ช่วยเนาะกำหนดนะคะว่าสูตรปุ๋ยของแปลงเรานั้นใส่อะไรบ้างเนาะ เพราะว่า มันต้องขึ้นอยู่กับสภาพดินนะคะ ถ้าดินดีนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ ซึ่งรอบแรกนั้นปุ้ยจะใส่สูตร สิบห้า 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 นะคะ อัตรา สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะคะ กล้วยของปุ้ยนะ หนึ่งไร่จะมี สี่ร้อย ต้นนะคะ ก็ใส่ต้นละ หนึ่งขีดนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวในเดือนที่สอง เดี๋ยวรอท่านประธานวิสาหกิจชุมชนนะคะ มาแจ้งก่อนว่าจะให้ใส่ปุ๋ยสูตรไหนเนาะ ที่เดือนแรกนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นี้นะคะ เลยนะคะ ก็เพราะว่า จะช่วยเร่งให้ต้นเขาโตในรอบแรกสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเราเริ่มคลุมผ้าแล้วนะคะ แล้วก็ระบบรากเขาก็โอเคแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวประมาณอีก ยี่สิบ วันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมกันใหม่นะคะ น่าจะขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งศอกเลยนะคะ ต้นกล้วยของปุ้ย ใส่ปุ๋ยรอบนะคะ แต่ก็ให้เน้นบริเวณสายน้ำหยดด้วยแบบนี้นะคะ เพราะว่า ปุ๋ยเราก็จะได้โดนน้ำนะคะ แล้วก็รากเขาก็จะดูดไปใช้ได้ เนี่ยค่ะ
และนี่ก็คือผลงานของทีมที่หนึ่งนะคะ สี่คนนะคะ ที่เขาเกลี่ยขี้ไก่นะคะ ปรับสภาพดินให้พร้อมปูผ้าพลาสติกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ส่วนทีมที่สองเราก็เห็นผลงานกันแล้วเนาะ สี่คนนะคะ เขาจะช่วยกันปูผ้าพลาสติกคลุมแปลงค่ะ
ค่ะ ในเมื่อเรานะคะ ปูพลาสติกคลุมแปลงไว้หมดแล้วแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยกล้วยหอมทองทุกเดือนนะคะ เราก็ต้องมาเปิดผ้านี้เนาะ เนี่ยค่ะ มาเปิดพลาสติกอันนี้ขึ้นเนาะ เพื่อที่จะ ทำให้เราใส่ปุ๋ยได้นะคะ เนี่ยมันจะมีฝั่งนู้นด้วยนะคะ เราต้องใส่ปุ๋ยไปตามสายน้ำหยดนะคะ เดี๋ยวเรามาแง้มพลาสติกดูกันนะ ว่าด้านในเป็นยังไง อืม เนี่ยนะคะ ยังชุ่มชื้นอยู่เลยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ให้น้ำน้องกล้วยเลยนะ แต่ว่าสังเกตด้านในนะคะ เนี่ย แบบนี้ละค่ะ เราถึงสามารถลดต้นทุนในการให้น้ำให้ปุ๋ยได้ ก็เพราะแบบนี้นี่เองนะคะ เหมือนเป็นการ สร้างป้อมปราการ ไว้ให้พืชของเรานั่นเองนะเนี่ย นะคะ อื เป็นที่อยู่ของชีวพันธุ์นะคะ อย่างเช่นพวกไตรโคเดอร์มา เอาไว้ให้เขาจัดการกับโรคกล้วยหอมทองของเรา นั่นเองค่ะ
ก็ขอชื่นชมพ่อพ่อแม่แม่ทีมงานปูผ้าพลาสติกคลุมแปลงนะคะ มากๆเลยนะ เป็นไงผลงานทำสวยนะคะทำดีด้วย ซึ่งปุ้ยขอบอกเลยนะคะว่าประโยชน์ของการคลุมแปลงด้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ เยอะมาก หลายคนอาจจะรู้ประโยชน์ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นความสำคัญเท่าไหร่นะคะ คิดว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับแปลงของเราหรือเปล่า แต่ถ้าใครจะปลูกกล้วยหอมทองยาวๆแบบปุ้ย ห้า ปีอัพขึ้นไปนะคะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการซื้อเวลาลดต้นทุนนะคะ ในการทำงานในอนาคตของเราชัวร์ๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรหลายๆท่าน แล้วก็หลายๆท่านที่กำลังจะตัดสินใจปลูกกล้วยหอมทองแบบปุ้ยนะคะ เช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องปุ้มปุ้ยเกษตรตำบลกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ปุ้ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ